มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โซเชียล ขนลุก เลขที่ถูกรางวัลกับอายุของเสี่ยเต้ย จากข่าวคลึกโครมกรณีสองสามีภรรยาดวงเฮง นางวรรณลีปัญญาใสหรือว่าเจ๊อ๋ออายุ สี่สิบแปด ปี และนายสมภารสุรัญยกุลหรือว่าเสี่ยเต้ยอายุ สี่สิบ ปี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่า เก้าสิบ ล้านบาทนะคะ ก่อนที่ทั้งคู่จะประกาศแยกจากกันโดยการหย่าร้าง โดยที่เจ๊อ๋อบอกว่าจ้างหย่าผัวด้วยเงินรวมทรัพย์สินกว่า ห้าสิบ ล้านบาท สาเหตุเพราะว่าไปด้วยกันไม่ได้เหมือนเก่าค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายสมภารสุรัญยกุลอายุ สี่สิบ ปีหรือว่าเสี่ยเต้ย อดีตสามีของเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน เนื่องจากป่วยและติดเชื้อในกระแสเลือดทั้งที่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ ได้มีเพื่อนๆของเสี่ยเต้ยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ขอรับบริจาคเลือดเป็นการด่วนนะคะ เนื่องจากเสี่ยเต้ยอาการหนักต้องการใช้เลือดสำหรับการผ่าตัดด่วน ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ตึกศัลยกรรมชาย แต่ก็ไม่ทันการค่ะ หลังจากข่าวเสี่ยเต้ยเสียชีวิตแพร่ออกไปก็มีเพื่อนๆเข้าไปโพสต์แสดงความเสียใจใน เฟซบุ๊ก ของเสี่ยเต้ยเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับเสี่ยเต้ยหรือว่านายสมภารสุรัญยกุลอายุ สี่สิบ ปี เคยถูกรางวัลที่หนึ่งกับนางวรรณลี ปัญญาใสอายุ สี่สิบแปด ปีหรือว่าเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านบาท อดีตภรรยานะคะ เมื่องวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน หกหนึ่ง หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ จำนวน สิบห้า ใบ แล้วก็เลขท้ายสองตัวอีก สี่สิบ ใบ รวมเป็นเงินรางวัล ได้จำนวนถึง เก้าสิบ ล้านบาทค่ะแต่หลังจากผ่านมาแค่ สอง ปีก็เตียงหักนะคะ หลังจากเจ๊อ๋อออกมาเปิดใจหย่ากับสามีเสี่ยเต้ยแล้ว และสร้างหย่าถึง ห้าสิบ ล้านบาท และเสี่ยเต้ยได้ออกมาโต้เจ๊อ๋อทาง เฟซบุ๊ก ทางน้ำตา เผยกลับพฤติกรรมของเจ๊อ๋อค่ะ ทางนี้เองทีมงานขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของเสี่ยเต้ยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ